ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics 2 อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับการใช้Go Polling นะครับว่าจะใช้ยังไงให้คุ้มตอนนี้ผมใช้ไปหมดแล้วนะครับ จากประมาณ6,000 กว่าๆนะครับ ตอนนี้เหลือ100กว่านะครับ ก็กดมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทดลองมาแล้วว่าการใช้ Go Polling ยังไงให้คุ้มนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Overtopup นะครับ รับเติมเกมราคาถูกนะครับ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นดังนี้เลยนะครับ ไปกดหยุดแล้วดูเอานะครับว่าราคาถูกแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสะดวกปลอดภัย no refund แน่นอนนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เบื้องต้นแล้วนะครับ Go Polling นะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อสิ่งใดนะครับ แล้วมันจะคุ้มแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ แพ็คก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใครที่มีกำลังเติมก็สามารถเติมได้นะครับสำหรับ แพ็คเติมเงินนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจตามนี้นะครับ ก็มีรายวันมีสัปดาห์มีรายเดือน อะไรกันไปนะครับ แล้วก็แพ็กเกจเนาะ นะครับ แล้วก็ชุดสุดคุ้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเติมแค่ แพ็กเกจเซอร์ไพรส์เนี่ยที่มันขึ้นมาแบบนี้ผมจะเติมนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะฮะก็ได้เพชรมาค่อนข้างเขาเรียกว่าผมเรียกง่ายๆแล้วกันว่าเหรียญทองนะครับเหรียญโปลิงนะครับ ได้มาค่อนข้างเยอะเป็นหมื่นเหมือนกัน แต่ว่าก็กดสุ่มกดอะไรไปหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวผมมีอยู่แค่ประมาณนี้เองนะฮะก็คืออันนี้ผมอัพมาเล่นๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามัน EVO มาได้นะฮะมัน EVO ติดก็เลยไม่เป็นไร EVO กดไปก่อนนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะปั้นแค่3 4 3ตัวนี้นะครับ1 2 3 3ตัวนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะปั้นตัวนี้ต่อนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่า ฟิวนี่นะครับ จะปั้นตัวนี้ก่อน นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัวซ้ำนะครับ ก็ ต้องรอ เขาเรียกว่าไม้ผีนะครับ เพื่อจะอัญเชิญเขาขึ้นมานะครับ มาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับโคตร CC นะครับ ตัวนี้ใครที่ไม่มีก็แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าวแป๊บนึง ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ Polling Angeling นะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถเอาไปปั้นได้นะ โคตรโหดนะครับ แทงได้ฮิวได้ทุกอย่างจบนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ตรงนี้ไม่พอนะครับ แบบผมเนี่ยเห็นไหมลูกไฟไม่พอนะครับ แล้วก็เซนนีไม่พอใช่ไหมนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของเหรียญทองโปลิงนะครับ นี่เลยนะฮะในการซื้อยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็เราจะกดไปที่ร้านค้านะฮะแล้วก็อย่างนี้เลยเห็นไหม นะครับเนี่ยผมซื้อหมดแล้วผมไล่ซื้อหมดแล้วนะครับ เราจะทำการซื้อเขาเรียกว่าดอกไม้สีเหลืองนะครับ แล้วก็ซื้อเซนีนะครับส่วนสีเขียวๆเนี่ย บางครั้งเราจะต้องมากดจากตรงนี้นะครับเราก็ดูเอานะครับ1นาทีเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 2,556 นะครับแล้วเกณฑ์ตรงนี้จะดูยังไงว่ามันจะเพิ่มจะลดยังไงนะฮะมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมรับให้ดูเลยแล้วกันมันอยู่ที่ด่านที่เราผจญภัยนะครับยิ่งเราผ่านด่านผจญภัยเยอะมากเท่าไหร่นะครับเราจะมีค่า สำรวจอัตโนมัติเนี่ยเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยตามด่านนะครับถ้าใครที่ไปด่านเยอะแล้วนะครับก็จะ มี สิทธิ์ที่จะได้รับตรงนี้เยอะมากขึ้นนะฮะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมผมได้แล้วก็เราก็จะเอามาอัพนะครับส่วนการอัพเนี่ยให้เราอัพเป็นตัวตัวไปนะครับก็สมมุติอันนี้มัน141นะครับก็ผมพักไว้แค่นี้นะฮะ แล้วก็จะไปสุ่ม จะไปอัพในตัวนี้ต่อไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันอยู่ในเลเวลพอๆกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัพตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนการไต่หอนะครับเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในการรับของหรือรับไอเทมต่างๆมากขึ้นนะครับ ก็มันจะมีโบนัสดังนี้เห็นไหมนะครับยิ่งเรา ผจญภัยได้ด่านเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็จะบวกเพิ่มไปนะครับเห็นไหม ให้เราทำการ ลงให้ได้100ชั้นขึ้นไปนะครับสำหรับผมตอนนี้อยู่ที่85นะครับยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ร้านค้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ร้านสมอนเตอร์ตรงนี้นะครับคือการย่อยเศษนะครับแล้วก็ร้านพายอนก็คือการลงผจญภัยนั่นแหละนะครับแล้วก็ arena นี่ก็จำเป็นมากๆนะครับต้องลงทุกวันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จำเป็นนะครับแต่มันยังไม่มานะแล้วก็ตรงนี้ก็จำเป็นมากๆนะครับหาง่ายๆนะครับเหรียญตรงนี้ นะครับ ก็ให้เราเลือกอะไรคุ้มสุดใช่ไหมครับ ผมจะเลือกตรงนี้นะฮะเพื่อจะเอาตัวมา evo นะฮะให้กับตัวหลักของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ใครที่มีในส่วนของตรงนี้เยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะฮะนี่ตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถซื้อรายวันได้วันหนึ่ง99 อันนะครับก็ถ้าเกิดเรา PVP ครั้งหนึ่งอาจจะแลกได้ประมาณ5อันก็ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ2อันนี้เนี่ยส่วนที่ยากที่สุดคือลูกไฟนะครับก็คือเราจะรับได้แต่เราจะรับได้แค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนาทีละ 2,000 กว่านะครับก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่ายิ่งเราสำรวจไกลๆนะครับเราจะได้เยอะมากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดทีมเนี่ยก็แล้วแต่ประสิทธิภาพของแต่ละคนนะครับว่าจะได้ตัวดีได้ตัวไม่ดียังไงครับส่วนตัวผมแล้วก็ ได้ประมาณนี้นะครับ ที่เล่นก็ 3 ตัวนี้แหละ 1 2 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ตัวนี้อีก 5 แต่ตัวนี้ผมยังไม่อัพไม่ได้เพราะผมไม่ได้ซ้ำนะครับ ก็เลยเอาบางครั้งเอาตัวนี้มาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ การจัดอันนี้ก็คือผมได้แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีตัวซ้ำนะครับ เพื่อจะเอามา evo เขานะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับใครที่นี่เลยเห็นไหมต้องใช้ตัวหนึ่งเพื่อจะ evo ใช่ไหมครับ ผมจะ evo ตัวนี้ขึ้นไปอีก มันก็จะต้องใช้อะไร มันก็จะต้องใช้ตัวซ้ำนะครับ ของมันขึ้น 1 ดาวม่วงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ การที่เราจะอัพตัวละครก็จะอยู่ที่ปัจจัยของตัวละจะอยู่ที่ปัจจัยของ อุปกรณ์ก็คือพวกเหรียญนะครับ ชุดไฟแล้วก็ ดอกไม้สีเหลืองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะต้องเก็บหอมรอมริบกันให้ดีนะครับ เกี่ยวกับแพ็ค หรือว่า Polling Go นะครับให้ดีนะฮะสำหรับใครที่อยากเติมเงินก็แนะนำร้าน Overtopup ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เงินไม่พอและมีกำลังทรัพย์นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อแพ็คนี้นะครับ พวกนี้น่าจะคุ้มกว่า นะครับ การสุ่มอย่างเงี้ยนะครับ1,800อะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดใครยังผ่านด่านน้อยๆก็สามารถที่จะรี ID ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกแพ็คอันนี้ก็ซื้อได้นะครับ มันจะมีแพ็คมันจะมีกิจกรรมอยู่นะครับ เติมครั้งแรกเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครที่อย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับ เติมครั้งแรกหรือว่า อะไรเงี้ยมันก็จะได้รับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ ทำอยู่หรือทำ ID อยู่นะครับ ก็เรามาดูกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเราจะรับของฟรีตรงนี้ได้เลย นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทริคดีๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย